อะไรนะ คุณยังไม่เล่น World of Warships อีกเหรอ มัวรออะไรอยู่ล่ะ ได้ไม่รอแล้ว คุณผู้ชมก็สงสัยอยู่ใช่ไหมว่ามันจะเป็นยังไง ผมก็เลยอยากลองไม่อยากมัวรอตามที่เขาบอกเห็นว่าเป็นเกมฟรีแนวแอคชั่นเรือรบผสมกับการวางแผนแถมเป็นเกม PC มีเซิร์ฟเอเชียพร้อมกับกราฟิกที่สวยงาม เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็อย่ามัวรีรอกดลิงก์ไปดาวน์โหลดพร้อม ๆ กันเลย เอาละไหนดูซิ มีอะไรให้สำหรับผู้เล่นใหม่บ้างนะ โอ้ promo code BOOM สำหรับผู้เล่นใหม่ให้ 200 เหรียญกระสาบ2เรือระดับพรีเมียมเรือลาดตระเวน St. Louis และเรือลาดตระเวนเยอรมันพิเศษ Emden 20 skin ลายพรางเงิน2.5 ล้านพร้อมบัญชีพิเศษ 7 วันเฮ้ยอยากรู้จริงๆที่บอกมัวรออะไรอยู่มัวรออะไรไหน รู้แล้วน่าจะเป็นรอให้เราแพ้นี่แหละ สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกครั้งใน World of Warships ครั้งนี้เราจะมาดู gameplay เวอร์ชั่นคนเพิ่งเล่นอย่างลุงพี และดูซิว่าเราสามารถนำไปต่อยอดอะไรได้บ้างจากการเล่นครั้งนี้ บอกกันเลยไม่รู้เรื่อง เล่นยังไงอะ
วัดระยะยิงอ่ะแบบ
วัดระยะยิงในสมัยก่อนนี่ผมช่ำชองกับเกมตีกอล์ฟ
เฮ้ยอย่างนั้นเลย
เดินยังไง โอเคขับรถไม่คล่องแต่ขับเรือนี่เชี่ยวชาญ
ลุงรู้อย่าชนเพื่อน
ไอ้เดี๋ยว นอนเริ่มแรกมาก็อยู่ในโหมด Co-op Battle ลุงพีของเรานั้นยังไม่รู้เลยว่ากดตัวไหนเดิน กดตัวไหนยิง หรือว่าทำภารกิจอะไรยังไม่รู้เลย เอาละครับตอนนี้ลุงพีจะพากเรือหางยาวแล้วครับตอนนี้เข้าไปแล้วครับเรียบร้อยครับโอ้โหตอนนี้มันมาแล้วครับมันมาแล้ว เฮ้ยยิงมาแล้วยิงมาแล้ว เฮ้ยเขาตอร์ปิโดใต้น้ำมา เขาตอร์ปิโดใต้น้ำ เฮ้ยเขาตอร์ปิโดใต้น้ำอ๋อ นี่ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะชนะแล้วเนี่ย โชคดีที่ตายแล้วชนะอย่างน้อยลุงพีก็ได้เรียนรู้วิธีการเล่นเบื้องต้น จากนี้เราจะเห็นได้ว่าผู้เล่นสามารถปลดล็อกเรือได้เยอะแยะมากมายจากหลากหลายฝั่ง และแต่ละระดับก็โหดขึ้นไปเรื่อยๆ มันทำให้ลุงพีเองนึกสนุกได้ว่า หากเราจะทำเกมแบบนี้ต้องเริ่มจากอะไรก่อน แน่นอนว่าต้องมี interface เลือกเรือของเรา จากนั้นก็ให้เรือปรากฏขึ้นมาและคิดอัลกอริทึมการขับเคลื่อน ถ้าอย่างนั้นต้องไปรับชม gameplay อีกรอบก่อนโอเค รอบนี้ขอแก้ตัว ข้างล่างคือ Item Equipment Inventory ปืน HE นี่ย่อมาจากอะไร อย่าตอบ He ที่แปลว่าเขา APHP
AP ก็ Armor Piercing
เฮ้ย
เอ้ย
เจาะเกราะLeePungg English Time ยิง ยิง เริ่มไปละเริ่มไปละเริ่มไปละ ตรงวัดระยะ เอ้ยเต็มเต็มเน้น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  เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สุดยอด ดูเหมือนว่าลุงพีจะขับเคลื่อนเรือรบของลุงพีได้แล้วและจากนี้ไปจะเป็นบททดสอบว่าลุงพีสามารถต่อกรกับเรือรบที่กำลังมาหาได้หรือเปล่า
Engine boost deactivated.
ล่วงแล้วล่วงแล้วว้าว ขอยับครับผมจะชนเรือของลุงพีขยับ กลับปล่อยแล้วปล่อยมีสายใต้น้ำ โดนเป้าหมายไหม ไอ้บ้าวุ่น โธ่12 นาฬิกา เอ้ย ยิงยิง ยิงยิงจบแล้วต้องไปโดนใต้น้ำผม โดนแป๊บเดียวมันก็แตกแล้ว 6,900 วู้ฮู้มีสายใต้น้ำอีกรอบหนึ่ง เอ้า เฮ้ย ชัยชนะครั้งนี้ทำให้ลุงพีตระหนักได้ว่าเกมนี้มีเรือหลากหลายชนิดให้เราได้รบและใช้แต้มอัปเกรดผู้บังคับบัญชาเรือเพื่อเสริมความแข็งแกร่งอีกด้วย โอ้ยไม่
มาซะตกรุ่นเลยเขามีวิทยุ
เอาละนี่กัปตันบาโบซ่าได้ยินแล้วเปลี่ยน
นี่กัปตันแจ็คได้ยินทราบแล้ว Echo Bravo ข้าศึกอยู่ทางทิศอะไรวะนะ ลุงอย่าดีมาทางนี้อย่าดีมา
หักเต็มรูปแบบกัปตัน ทำไมคุณถอยล่ะ
ไม่ถอยก็ชน
ข้าศึกกำลังมาทางที่12 นาฬิกา4ลิดาเหนือ 4 26 A -8 Y 12เจอเพชร
อะไรวะเนี่ย
มั่ว เอ้ย เอ้ยโดนเอ้ยมันพุ่งเข้ามา
โดโซ
อันนี้ก็โตชอบเพรมมามันพุ่งมาแล้ว ยิงมันก่อนที่มันจะชนผม ยิงมันเร็ว ปากยิงที่มันก็ได้ชนแล้ว มันมาแล้ว มันชนแล้ว
ไททานิก
โอ้โห โอ้โห ซ่อมนี่คือวิธีชนะใหม่ของพวกมันเหรอเนี่ยจากที่เห็นเรือรบแต่ละลำมีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็น Cruiser Destroyer Battleship Aircraft Carrier และลุงพีเจออะไรอยู่นะขอยามไฟไหม้เรือ
ดับไฟดับไฟ
ผมไม่มีอุปกรณ์ดับไฟ ผมเอาตังค์ไปซื้อปืนใหญ่ นี่น่าจะเป็นโทษของลุงพีที่ไม่ได้ใส่อุปกรณ์ซ่อมแซมต่อจากนี้ไปเราจะเล่นโหมด Random Battle ซึ่งเป็นโหมดที่เราจะได้เจอกับผู้เล่นและวัดฝีมือกันไปเลยเอาละ จากนี้เป็นต้นไป ผมจะหลบอยู่หลังเกาะแล้วเจอกันครับทุกคนครับผมครับ อ๋อผมกลัว <laughs> ผมกลัว
ผมจะปกป้องลุงเอง
อยู่กับบอทมาเยอะ ครับนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาตรงนี้นะครับสามารถรับตอร์ปิโดได้ฟรีๆ มาแล้ว ขวามือ8 กิโลเมตร
เอาเหรอเอาเหรอ
เฮ้ยเอาดิ
โอ้ยมันดิฟโชว์มันเร็วมันเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราจะอยู่นิ่งไม่ได้เดินหน้าเต็มกำลัง เฮ้ยมันฉลาด
โอ้ยมันดิฟมันดิฟมันดิฟ
โอ้ ไอ้พวกนี้เก่งเหลือเกิน มันหักซ้ายเฮ้ยก้าวมันไม่ถูก จากที่เห็นการท้าทายหรือต่อกรกับผู้เล่นจะส่งเสริมให้เราได้แข็งแกร่งขึ้นและได้เรียนรู้วิธีการควบคุมเรือแบบดริฟท์ข้ามมหาสมุทรถึงแม้เราจะโหดสู้เขาไม่ได้แต่การลงสนามจริงประสบการณ์จะทำให้เราได้แข็งแกร่งขึ้นนั่นเอง คุณเล็งลำไหนอยู่เนี่ยพี่
ผมเล็งสองลำอ่ะซ้ายขวาแล้วผมยิงซ้ายทีขวาที
เฮ้ยสายจะแตกสายจะแตก โอเคโอเค เดี๋ยวผมปล่อยไม่ถึงหรอก ไม่น่าถึงเฮ้ยถึงโดนว่ะโดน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 แตกแล้วแตกแล้ว เยี่ยมเดี๋ยวพี่เยี่ยม ไอเรือเล็กนี่มันต้องเป็นพล sniper แน่เลยเรียกคีลอฟมาสิมันไส้ไม่ก็เรียกนี่ปลาหมึกเรียกปลาหมึกไปทำลายมัน
ตอร์ปิโดตอร์ปิโด ตอร์ปิโด
ตอร์ปิโดใคร
หน้าลูกอ่ะ
หัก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 ไม่โอ้เพื่อนรับแต่โอ้เพื่อนรับให้เพื่อนเพื่อนโอ้ เพื่อนเราไม่โอ้เพื่อนเราเสียสละ มันจะเป็นตำนานถ้าเกิดว่า <laughs> เดี๋ยวโยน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 
เราต้องกลับไปช่วยพวกพ้องด้านหลัง
โอ้ยขวามา โอ้ยแม่นมาก อุ้ยแม่นมากแม่นมาก หนีหนีหลังมาหนีแล้ว
โซเอฟไอ
หลังมา
ผมจะไม่ยอม
เข้าไล่ เรามีแค่3ลำเท่านั้น ไปแล้วหักซ้ายแล้ว เดี๋ยวมีไอ้ยศ หลังสองลำหลังสองลำ คุณไม่หนีแล้วนิวบี้
ผมสู้อยู่ผมจะสู้จนตัวตาย
ช่วยด้วยตอร์ปิโด โหมดนี้ไม่เหมาะกับเราจริงๆผมเข้าใจแล้วที่เขาบอกมัวรออะไรอยู่ล่ะนั่นอาจจะหมายถึงรอให้เราเข้าไปบวกกับคนเล่นยังไงล่ะแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้ลุงพีได้ต่อยอดคืออัลกอริทึมเกมที่เราได้มาเป็น point and click และทำให้เรือของเราโจมตีศัตรูที่อยู่ในบริเวณเรือของเรานั่นเอง นี่เรือเหรอเนี่ยท้ายที่สุดนี้นี่คือวิดีโอ gameplay ฉบับคนเพิ่งเล่นโดยลุงพีเพราะฉะนั้นถึงตาของคุณผู้ชมที่จะเข้าไปโลดแล่นในโลกของ World of Warship โดยสามารถคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้ด้านล่าง description อย่าลืมว่ามี promo code BOOM สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ลุงพีแจ้งไปต้นคลิปนั่นเองเอาเป็นว่าครั้งหน้าลุงพีจะเล่นเกมและลองทำเกมจากเกมอะไรนั้นโปรดติดตามได้ใหม่นะครับยังไงถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตามด้านล่างข้างๆนี้เลยและอย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยครับบ๊ายบายครับ